เคยไหม แค่ตื่นสายก็โทษตัวเองแล้ว แค่พูดผิดนิดเดียว ก็รู้สึกว่าเราทำทุกอย่างพังหมด หลายคนโตมากับความรู้สึกว่า เราต้องดีขึ้นก่อนถึงจะมีคุณค่า แต่ในหนังสือ Love for Imperfect Things พระเฮเมินบอกว่า คุณไม่ต้องดีกว่านี้ถึงจะถูกรัก คุณในแบบที่ยังงง ยังลังเล ยังไม่พร้อม ก็ยังสมควรได้รับความอ่อนโยนจากตัวเอง เพราะความรักตัวเองไม่ได้แปลว่าเราต้องสมบูรณ์ แต่มันแปลว่า แม้วันนี้เรายังไม่เก่ง เราก็ยังเลือกให้อภัยตัวเองได้ แม้วันนี้เรายังล้ม เราก็ยังเลือกพักได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด คุณไม่จำเป็นต้องเร่งตัวเองให้เดินเร็วเท่าคนอื่น แค่เดินในจังหวะที่ใจไหวทันก็เพียงพอแล้ว วันนี้ถ้าคุณยังไม่แน่ใจในตัวเอง อย่าเพิ่งรีบพิสูจน์อะไร ลองแค่กอดตัวเองเบาๆ แล้วพูดว่า ฉันไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ยังมีค่าที่จะถูกรัก ถ้าคุณอยากเริ่มอ่อนโยนกับตัวเองมากขึ้น ลองพิมพ์ไว้ว่า วันนี้ฉันจะรักตัวเอง แม้ยังไม่เก่ง เพื่อให้ใจได้พักบ้างในวันที่โลกวุ่นวาย แชร์ให้คนที่คุณรัก หรือคนที่คุณนึกถึง และกดติดตามเล่าให้ใจฟัง แล้วเรามาค่อยๆ รักตัวเองด้วยกันค่ะ